สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ เป็นเลขกำลังวันเนาะที่แอดบอกว่าแอดจะลงให้ค่ะทุกคน เป็นเลขกำลังวันที่แอดจะลงให้ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะคะ เป็นข้อมูลที่ดีนะคะ สามารถเอาไปเล่นได้ทุกหวยนะคะ แอดก็เอามาจากใน Google นะคะ เอามาจากใน Google แอดก็ไปคัดเลือกมานะคะ เพราะว่ามันก็เยอะนะคะกำลังวันมันก็เยอะ แต่ว่าแอดเห็นว่าสูตรนี้นะคะ น้อยตัวค่ะ น้อยตัวแล้วแถมโอเคด้วยนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ แต่ว่าอย่างว่าเนาะ4ตัวกำลังวันมี4ตัวนะคะ ถ้าเราจับถูกเราก็ปังค่ะ จับไม่ถูกก็ตายเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไปถูกอ้าวก็ยังดีกว่าไม่มีเลขเด่นเนาะก็ยังดีกว่าไม่มีเลขกำลังวันนะคะ ก็แคปไว้ดูกันเนาะอันนี้สามารถใช้เล่นได้ทุกหวยเลยนะคะ ใช้เล่นได้ทุกหวยทุกคน โดยเฉพาะหวยไทย ติดสูตรนี้ไว้นะคะ ติดเลขเด่นกำลังวันนี้ไว้ จะไปหาตัวไหนมาก็เอามาประกบเลขกำลังวัน4ตัวนี้นะคะ ปังค่ะ เข้าทุกงวดนะคะ บางทีนางก็จับคู่กันเองนะคะ มันก็รู้อยู่นะคะ แต่ว่าเวลาหวยมาเนาะสูตรนั้นก็เด็ดสูตรนี้ก็เด็ดทุกคน เอาไปพิจารณากันดูอ้าวไอเราก็ <laughs> มัวแต่พูดไม่ได้ดู เอานะคะ แป๊บนึงเปิดก่อนนะคะทุกคน เอาให้ได้พูดหน่อยเถอะ จะได้มีอะไรในคลิปหลายๆนาทีนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหวยนะคะ แนวทางหวยนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางหวย เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ ทุกคนเพราะแอดก็ทำเองเล่นเองเจ็บเองนะคะ แต่ก็เอามาแบ่งปันทุกคนนะคะ อันไหนดีอันไหนเด็กก็แบ่งปันกันค่ะ ก็ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อะไรนะคะ แค่คนชอบเล่นนะคะหวย108,000ตัว ถ้าชอบด้วยก็พิจารณาดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางเนาะเอามาดูนะคะกำลังวันนะคะแอดเอาให้เครดิต Google เลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่สูตรแอดคำนวณเองนะคะ แอดไปเจอมาแล้วก็ไปเจอใน Google มานะคะ พิมพ์คำว่าเลขกำลังวันแล้วทุกคนก็จะเห็นมันปืดขึ้นมาเลยค่ะ เยอะมาก แต่ว่าสูตรนี้นะคะแอดเห็นแล้วอุ้ยสะดุดตาเลยนะคะแอดเห็นแล้วสะดุดตาเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นของอาจารย์ท่านไหนก็ขออภัยนะคะ เป็นสูตรใครที่เป็นต้นฉบับก็ให้เครดิตเข้าไปเด้อเพราะว่าแอดไม่รู้ว่าเป็นสูตรของใครนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเป็นสูตรของใครก็ ก็ต้องขอบคุณที่เขาปล่อยมานะคะ แอดก็เลยเอามาแบ่งปันต่อนะคะ แอดแบ่งปันต่อนะคะ สูตรของอาจารย์ท่านไหนก็ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> เพราะว่าไป search ดูในกำลังวันแล้วมันขึ้นมาอย่างนี้และเห็นสูตรนี้โอเคนะคะ ของอาจารย์ท่านใดก็ให้เครดิตเพิ่นไปเด้อ แต่ตอนนี้แอดให้เครดิต Google นะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ 4068 นะคะ ทุกคน วันจันทร์ 4068 อันนี้สามารถเล่นได้ทุกหวยนะคะ เล่นได้ทุกหวย แต่จะเข้าไหม เราจะเลือกไปได้ไหม ก็ดีกว่าไม่มีแนวทางเนาะ วันอังคารนะคะ 5769 นะคะ วันอังคาร 5769 วันพุธนะคะ 6280 นะคะ ทุกคน วันพุธ 6280 นี่งวดที่ผ่านมานะคะ หวยไทย 7391 เด่น 4 ตัวเข้า 2 ตัวนะคะนี่ เข้าทุกงวดเลยนะคะ แอดย้อนดูนะคะ ทุกคน แต่ว่างวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ งวดนี้หวยออกวันศุกร์นะคะ ทุกคนนี่ 8402 นะคะ แอดไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะ ทุกคน แต่ว่าหวยก็เจ๋งอยู่เด้ล่ะ เอานี่ เอาไปย้อนดูนะคะ นี่งวดที่เราจะเนี่ย รอผลเลยค่ะ งวดวันศุกร์ที่ 1 ธันวาใช่ไหมคะ มีเด่น 8402 นะคะ กำลังวัน โอ้ย คันคอ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เป็น 9153 นะคะ วันอาทิตย์เป็น 9 เอ้ย เป็น 3957 นะคะ เอ้า ทวนอีกรอบนะคะ วันจันทร์ 4068 วันอังคาร 5769 วันพุธ 6280 นะคะ วันพฤหัส 7391 วันศุกร์นะคะ 8402 วันเสาร์ 9153 วันอาทิตย์นะคะ 3957 แอดว่าสูตรนี้นะคะ โอเคมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสูตรอื่นมันก็เป็นตารางนะคะ เป็นเลขกำลังวัน แต่ว่าเนาะ ทุกคนก็คงจะมีอยู่ค่ะ แต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกค่ะ เอาลองดูค่ะ เราจะเล่นเราก็ต้องมีแนวทางกันบ้างเนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคน อันนี้แอดก็คัดเลือกสูตรนี้มานะคะ แอดว่ามันน้อยตัวแล้วก็เข้าดีมากค่ะ หวยลาว หวยฮานอย แต่มันต้องสี่ตัวนะคะ <laughs> ก็ลองเลือกดูนะคะ อย่างเช่นหวยลาววันพุธที่ผ่านมานะคะนี่ วินแค่สี่ตัวนี่แตกสามตัวเลยนะคะ นี่วินแค่สี่ตัวนี่แตกเลยนะคะ 288 นี่ โอ้ย หวยออกแล้วแม่นค่ะ ตัว หวยลาวเข้าดีนะคะ หวยลาวเข้าดีนะคะ ตัวกำลังวันสูตรนี้นะคะ แต่ว่าแอดก็ลืมค่ะ ลืมให้ทุกคนดู มีนานแล้วนะคะ สูตรนี้ ก็ที่ลงให้ทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่มาเล่าให้ฟังเนาะ อุ้ยมีนานแล้วแอด แต่ว่าเก็บไว้ในคลังเฉยๆค่ะ <laughs> ลืมค่ะ โอ้ยแอดก็มีทุกกำลังวันเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูนะคะ ส่วนมากก็จะคิดตัวของตัวเองนะคะ แต่พอมาดูของเขาแล้ว เออ เข้าดีเว้ย ก็เป็นช่วงเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็เป็นช่วงเอาไปพิจารณากันดูเนาะ แอดก็เอาแนวทางมาแบ่งปันค่ะ ถ้าชอบก็แคปไว้ดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ แอดจะได้หาข้อมูลใหม่ๆมาให้ทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แนวทางหวยอาจมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน แอดก็ให้หวยเป็นร้อยแปดพันตัวเนาะ บางวันก็ฟลุกเข้านะคะ บางวันก็ไม่ค่อยเข้า ก็เอาไปพิจารณากันดูค่ะ แบ่งปันแนวทางกัน ไหนจะสรุปหวยไทยอีกนะคะ วันนี้ลงหลายคลิปเลยนะคะ ก็ดูกันตาเปียกตาแฉะเลยนะคะ เพราะว่าไฟเพิ่งลนตูดแอดเหมือนกันนะคะ เอ้า เพิ่งนึกออกนะคะว่าเดือนนี้ เดือนอะไรนะ พฤศจิกายนเนาะ มันมี 30 วันนะคะทุกคน หวยจะออกอยู่แล้วนะคะ ไฟลนตูดเลยค่ะ เลยรีบลงแนวทางให้ทุกคนนะคะ ตั้งแต่คลิปนู้นที่แอดบอกว่าแอดจะลงให้ดูนะคะ ลืม พวกเจ้าก็บ่ทวงข่อยเนาะ โอ้ย แอดสมองบ่ท่วงเด้อ แอดลืม เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ หวยออกวันศุกร์เนาะ หวยออกวันศุกร์แล้วก็เป็นหวยสัญจรด้วยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าหลายๆแนวทางของเราจะต่อสู้กับหวยไทยได้ไหมนะคะ ใครจะเข้าเส้นชัยนะคะ แอดยอมแพ้ ลาวพัฒนากับหวยไทย แอดยกธงขาวค่ะ โอ้ แต่ถ้าถูกก็ดีใจมากนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ กดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางเด็ดๆมาให้ทุกคนนะคะ หายไข้แล้วก็อาจจะคิดแนวทางให้นะคะ ต่อไปก็คงเป็นคลิปฮานอย คลิปฮานอยแล้ว โอ้ ไปบังคับเอาหวยหลานมาได้มาแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงไปบังคับเอาเนี่ย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ